สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Princess of Love ค่ะ ขอขอบคุณทุกการติดตามค่ะ การกดไลค์ กดกระดิ่ง การคอมเมนต์ การกดแชร์ แล้วก็ทุกๆกำลังใจนะคะ ทุกๆเรื่องราวความรักความรู้สึกที่เข้ามาแชร์ แล้วก็ support เป็นกำลังใจให้กันและกันที่ช่องนี้ แน่นอนช่องนี้เป็นกำลังใจ สื่อกลาง guideline ทุกสิ่งทุกอย่างให้กับทุกๆคนในทุกๆวันเช่นเดิม รับฟังไว้เป็นพลังงานแห่งความสุขด้วยในทุกๆวันนะคะ แล้วก็ท่านใดอยากที่จะ support ทางช่องคลิกลิงก์คลิกปุ่มด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ หรือว่า เช็คพลังงานส่วนตัว เปิด pick a card ส่วนตัวก็ add ไลน์ด้านล่างนี้เข้ามานะคะ วันนี้มาส่อง energy ให้กับทุกๆคนกันว่า ความรู้สึกที่เขามีต่อคุณตอนนี้ ในเวลานี้ มันมากแค่ไหนนะคะ เรามาดูกันค่ะ โฟกัสมาที่ไพ่สำรับนี้นะคะ นึกถึงคนนั้นคนที่อยู่ในหัวใจของคุณนะคะ เรียกชื่อเขาอยู่ในใจนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ตอนนี้เขารู้สึก กับคุณมากแค่ไหน ความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณมากแค่ไหนคะตอนนี้ เก้าไม้เท้า เก้าดาบค่ะ ขออภัยนะคะ เก้าดาบ มันเป็นความรู้สึกกังวลนะคะ มากๆเลยแหละ มัน มันรู้สึก ด้วยจากภาพแล้ว รู้สึกกังวล รู้สึกคิดมาก รู้สึกนอนไม่หลับ รู้สึกแย่ รู้สึกเป็นห่วง นะคะ มันมีอะไรที่ต้องคิดเยอะมากมายเลย เขาคิดเยอะนะคะ คิดเยอะ คิดวิตกกังวล บางทีก็ตื่นขึ้นมากลางดึก แล้วก็รู้สึกว่า นอนไม่ค่อยหลับนะคะ Justice อยากประนีประนอมในความสัมพันธ์นะคะ อยากได้รับความสัมพันธ์ที่เท่าเทียมกัน หรือว่าการพูดคุยกันไกล่เกลี่ยกัน เหมือนเขารู้สึก ตอนนี้เขาอาจจะรู้สึกไม่ดีนะคะ เจ็ดเหรียญ เขามีความตั้งใจรอ เพื่อที่จะ ได้คุยกับคุณ เพื่อที่จะตกลงในความสัมพันธ์กับคุณ เพื่อที่จะไกล่เกลี่ยในความสัมพันธ์ เพื่ออยากขอความยุติธรรมในความสัมพันธ์ เพราะฉะนั้นความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณมัน มัน มัน มันแย่นะคะ ตอนนี้แล้วมันก็เยอะมากๆ แล้วก็เหมือนรอคอยเจ็ดเหรียญนะคะ คือการคิดออกมา ว่าจะยังไงดี แล้วมันก็ปิดโหมดบางสิ่งบางอย่างลงนะคะ มันเหมือนกับว่าคิดทบทวนประมวลทุกสิ่งทุกอย่างออกมาว่าจะเป็นไปยังไง ถ้าเขาติดต่อคุณ เขาจะ คุณจะว่ายังไง คุณจะตอบไหม คุณจะโอเคหรือเปล่า มันจะคุยกับคุณได้ไหม มันจะตกลงในความสัมพันธ์กันได้หรือเปล่า มันจะเป็นไปยังไง คือมีความกังวลเรื่องของการไม่ได้เจอกัน มีความกังวลเรื่องของการที่เป็นประเด็นกัน มีการกังวลเรื่องของการที่ค้างคากัน เพราะฉะนั้นเป็นความรู้สึกของ ความรู้สึกแย่นะคะ ที่ ที่ ที่นอนไม่หลับ มันยังรู้สึกคิดถึง แล้วมันยังรู้สึกทรมานอยู่กับสิ่งนั้นที่เขาทำให้คุณ ผิดหวังหรือว่าเสียใจนะคะ อาจจะไม่ได้พูดออกมา อาจจะไม่ได้แสดงอะไร อาจจะนิ่งๆเงียบๆกันไป ปิดโหมดกันไป แต่ความรู้สึกอะค่ะ มันยังมีความวิตกกังวลก็คือเก้าดาบ เสียใจนะคะ กับสิ่งที่ทำไปทำลงไปนะคะ เหมือนกับว่าเขานอนไม่หลับ เขารู้สึกไม่ดี เขารู้สึกแย่ นั่นคือสิ่งที่เขาเสียใจ ที่ทำให้คุณเสียใจร้องไห้แล้วก็เจ็บปวด ที่ทำให้คุณผิดหวังที่มาเจอกับคุณไม่ได้ เอ่อ ที่ยังมาเจอคุณไม่ได้ ที่ยังสานความสัมพันธ์ในสเต็ปต่อไปยังไม่ได้ ยังทำอะไรไม่ได้เลย เพราะฉะนั้นสำนึกผิดกับสิ่งที่เสียไป สูญเสียไป หรือว่าทำร้ายคุณไป มันก็เลยรู้สึกว่า มันยังติดอยู่ข้างในนั้นนะคะ ทำให้รู้สึก ความรู้สึกที่เขามีต่อคุณน่ะ มันรู้สึกว่า มันมีความกังวลมากนะคะ แต่ถ้าใครไม่ได้มีประเด็นอะไรกัน แล้วก็ เขาเป็นห่วงคุณนะคะ แล้วก็อยากอยู่ใกล้ๆกับคุณ เหมือนกับว่ามีความกังวลแล้วมีความเป็นห่วงนะคะ ใครที่ไม่ ไม่ได้เป็น เป็นประเด็นกันนะ ความรู้สึกของเขาที่มี ต่อคุณตอนนี้มากแค่ไหนนะคะ ความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณตอนนี้มากแค่ไหน หนึ่งเหรียญ ห้าดาบ The Tower ค่ะ มันอาจจะมีเรื่องราวเซอร์ไพรส์เกิดขึ้นอย่างกะทันหันนะคะ อาจจะมีเรื่องราวของการได้ติดต่อพูดคุยนะคะ การได้ เอ่อ ให้โอกาสในความสัมพันธ์อีกครั้ง การได้ พูดคุยตกลงกันว่าจะยังไงในความสัมพันธ์นะคะ เขายังคงอยากที่จะ เข้ามาหาคุณนะคะ หนึ่งเหรียญ อัศวินเหรียญ แล้วก็ Queen of Cups เขายังชอบ แล้วก็ชื่นชอบชื่นชมในตัวตนคุณมากๆเลยนะคะ แปดไม้เท้า เพราะฉะนั้นความรู้สึกพลังงานของการอยากที่จะได้โอกาสในการพูดคุยกันนะคะ คุณอาจจะได้รับการติดต่อจากเขาอย่างกระทันหัน โดยวันหนึ่งที่คุณไม่ได้โฟกัสอะไร กำลังวุ่นวุ่นวายอยู่กับชีวิตของตัวเองคุณเองอ่ะ คุณอาจจะรับข้อความจากเขานะคะ หรือว่าได้รับรู้ข่าวคราวบางสิ่งบางอย่างเคลื่อนไหวจากเขาคนนี้ อาจจะได้มีการ offer การซื้อของขวัญอะไรมาฝากกันนะคะ หรือบางท่านอาจจะได้ให้โอกาสการที่เริ่มต้นความสัมพันธ์กันใหม่นะคะ เพราะว่ามันจะมีเรื่องราวของการติดต่อสื่อสารนะคะ แปดไม้เท้าขึ้น การติดต่อสื่อสารกันอย่างกระทันหัน การตัดสินใจ ความกระจ่าง ความชัดเจน อะไรกระทันหัน การได้เลื่อนสถานะความสัมพันธ์ หรือว่าการได้กลับมาพูดคุยครั้งนี้ค่ะ มันจะเป็นอะไรที่พัฒนากันไปอย่างรวดเร็วนะคะ สำหรับบางท่านก็รู้สึกว่าถ้าไม่มีประเด็นอะไร เขาก็อยากที่จะให้ความสัมพันธ์นั้นนะเหมือนกับว่าหาอะไรเซอร์ไพรส์เข้ามาหาคุณนะคะ อาจจะมีของมาฝากคุณ หรือพาคุณไปที่ไหนทานข้าวที่ไหนแบบนี้นะคะ จะทำ จะหาเรื่องราวเซอร์ไพรส์อะไรคุณดีนะ จะทำให้คุณเซอร์ไพรส์แปลกใจได้ยังไงดีนะคะ หรือจะทำให้คุณคิดถึงเขาได้ยังไงดีนะคะ หรือเขาก็กำลังกังวลว่าคุณคิดถึงเขาไหมนะนะคะ ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ดูว่าเขาอยากที่จะขยับสถานะคุณยังไงด้วย เหมือนกับว่าความรู้สึกมันอยากที่จะขยับสถานะความสัมพันธ์นะคะ และบางท่านที่มีประเด็นก็อยากที่จะได้โอกาส หรือว่าการพูดคุยกันเคลียร์กันอีกครั้ง แล้วก็เปิดโอกาสให้กันและกันอีกครั้งนะคะ นี่คือความรู้สึกของเขานะคะ มันมีเรื่องราวกระทันหันเกิดขึ้นนะคะ อาจจะอย่างที่บอกเรื่องการติดต่อหรือว่าเรื่องการพูดคุยนะคะ เรื่อง เรื่องของการทำอะไรให้มันชัดเจนขึ้นในอนาคตนะคะ แปดไม้เท้ามันเป็นความกระจ่างความเข้าใจ การขยับขยาย การเคลื่อน เคลื่อนไหวอะไรบางสิ่งบางอย่าง การ action อะไรบางอย่างนะคะ คุณกับเขาอาจจะอยู่ไกลกันนะคะ คุณกับเขาอาจจะยังไม่ได้พูดความในใจอะไรบางสิ่งบางอย่างด้วยกันนะคะ สำหรับบางท่าน บางท่านมีความเข้าใจผิดอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ เขาเข้าใจบางอย่างนะคะ ณ ตอนนี้คืออาจจะด้วยคำพูดบางอย่างหรือว่าความที่ทะเลาะกันนะคะ คุยกันไม่เข้าใจหรืออะไรแบบนี้ I have a new understanding นะคะ เขาบางทีเขาเพิ่งเข้าใจอะไรบางสิ่งบางอย่างในการสนทนาของคุณหรือว่าการพูดคุยกับคุณ หรือบางท่านที่มีประเด็นกันค่ะ เขาอยากที่จะ เขากำลังหาทางออกระหว่างคุณและเขา I have to live that way นะคะ นี่คือไพ่ใบที่สี่ I always give you a good night kiss ค่ะ ความรู้สึกที่เขามีต่อคุณตอนนี้มันมากแค่ไหนนะคะ มันมากๆเลย ทั้งความกังวล ทั้งความห่วงใย ความคิดถึง การได้ส่งคุณ Good Night Kiss ทุกคืนนะคะ ได้แต่มองหารู้สึกถึงรอคอยและคิดถึง ไม่ว่าความห่างไกล ไม่ว่าเรื่องราวประเด็นกัน หรือกำลังสานต่อไปในความสัมพันธ์ที่ดี เพราะว่าเหมือนกับว่าอัศวินเหรียญ คือเขาโฟกัสมาที่คุณ Queen of Cups เขาชอบคุณ และเขาอยากพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณ เขายังชอบคุณ และเขาก็อยากที่จะได้ความชัดเจน หรือว่าความกระจ่างเข้าใจที่คุณกับเขามีประเด็นกันนั่นเองค่ะ นี่คือ ความรู้สึกของเขาที่มี ต่อคุณมันมากๆเลยนะคะ Good night kiss ค่ะทุกคน ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆ ทุกสิ่งทุกอย่างมีเวลาของมันนะคะ เดี๋ยวเมื่อถึงเวลาอะไรบางสิ่งบางอย่างคุณก็ได้ตัดสินใจ หรือเมื่อไรที่ถึงอะไรบางสิ่งบางอย่างคุณก็จะได้ตกลงเรื่องสถานะความสัมพันธ์หรือวางแผนอนาคตร่วมกันนั่นเองค่ะ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชม ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะ วันนี้ไปก่อนดูแลสุขภาพด้วยนะคะ ทั้งสุขภาพจิตสุขภาพใจสุขภาพกาย สวัสดีค่ะ